โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมมีคนคอมเมนต์บอกว่าถ้าไม่ตะโกนจะดีมาก โอเคครับได้ครับผมได้ครับ เดี๋ยวผมไม่ตะโกนให้ก็ได้ครับไปดูเกมกันเลยนะครับผม ก็สวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมคลิปนี้ หลังจากต่อจากคลิปที่แล้วนะผมที่เราเอา ขึ้นไปได้หนึ่งคันแล้วนะครับผมตอนรถดำที่มันตกทางนะครับผมนะ แล้วก็เหลืออีกคันหนึ่งก็คือคันแรกคันนี้นะครับผมมันจะขึ้นได้แล้วเปล่าครับวันนี้ครับคันนี้ไม่น่าจะยากหรอกมั้งไปเดี๋ยวไปดูกันมาดูกันนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมนะมาดูกัน โอเคครับไปกันเลยเร่งเครื่อง โอเค ไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย โอ้โหเสียงแต่มึงตุ๊ดมากเลยนะ เสียงแต่นึกว่ารถบัสไอ้บ้า เฮ้ย จะเด้งทำไมอะลูกพี่ ตรงบุกกี้แม่งใหญ่กว่าห้องเก๋งอีกครับทุกคนครับโอ้โห ใหญ่ยิบหายเลย <coughs> โอ้โหมีดีดมีเด้งขึ้นมาด้วย เดี๋ยวผมจะทำการ ดันขึ้นนะครับทุกคนครับดันขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ป่ะเอาตรงแล้วรถจริงอ่ะ รถจริงอ่ะมันขึ้นไม่ได้หรอกนะครับต้องเอามันออกเท่านั้นนะถึงจะลาก ถึงจะดันขึ้นได้นะทุกคนนะ รถจริงอ่ะมันไม่สามารถดันขึ้นได้นะครับผมนะ หรือว่าเราลองดันหลังให้มันตรงๆก่อนวะดันหลังให้มันตรงๆก่อนเนาะ โอ้โห ดูขนาดข้างหลังยังจะดันมันดันไม่ค่อยไปอ่ะดูดิ โอ้โหไม่ได้ขับบิด ดูอ่ะ ข้างหลังยังดันไม่ค่อยไปอ่ะ โอ้โห โอ้โห คือเอาตรงนะงานช่วยนี้เป็นอะไรที่แบบยากมากครับยุ่งยากมากนะครับทุกคน ครับยุ่งยากจริงๆนะครับ ยุ่งยากมากครับงานช่วย โอ้โหแบบมัน คือยังไงอ่ะมันแบบมันต้อง ทำแบบโอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะผมนะแบบปวดหัวนะผมนะผมปวดหัวผมปวดหัวผมปวดขาผมปวดขาอะไรอย่างงี้นะผม <laughs> เยอะว่าจะดันผมว่าเราต้องไปดึงกลับแล้วล่ะ ไปตั้งอยู่นู้นแล้วก็ดึงกลับนะผม เอาตรงครับรถ10 ล้อแม่งยังใหญ่กว่าแมคโครเลยเนี่ยโอ้โห เอา300มาลากซะบ้างเนี่ย ตามจริง200มันก็ขึ้นนะผม200ก็ขึ้น โอ้โห ผมยังเกลียดเลยทะลุเนี่ย โอ้โห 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 กูยังเกลียดเลยว่าทะลุเนี่ย ดูตรงบุ้งกีนะทุกคนนะอย่ามาดูตรงห้องเก๋งนะ โอ้เชี่ยไม่ขึ้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคนเอางี้ เดี๋ยวถอดหางก่อนเนาะ ถอดหางเสร็จค่อย ดึงหางมันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดึงแม่มันนะครับผมนะ ถอดหางออกก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวดึงหางออกไปไกลๆนู่นเลยนะครับแล้วก็ค่อยดึงแม่ไปตามไป โอเค มาโอ้โห จะทะลุทำไมวะเนี่ยเฮ้ย มาดิมาดิมาดิโอ้โหเอ้ยมันต้องเพลงมาแล้วมั้งจังหวะนี้เนี่ย พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเพลงก่อนมา เพลงมา เออจบไปโอเคมาได้มาได้มาได้ มา เฮ้บเฮ้บ เฮ้ยเพลงมันไม่เร้าใจว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมาเพลงมา เอาแบบเราเร้าใจเลยมาเพลงแดนนี่มา เอาแบบเราเร้าใจเลยแล้วกันนะผมนะ เยอะ เยอะ เฮ้บ เฮ้บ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  เฮ้บ ครับ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะทุกคนนะเฮ้บเฮ้บเฮ้บ เออ เฮ้บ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  เฮ้บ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  เย้เย้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้บเฮ้บเฮ้บ ไปเลยไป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  ครับครับครับโอ้ว่าอยู่ล้อมันขวางล้อมันขวาง มา เพลงมันต้องเร้าใจมันถึงจะปลุกพลังให้มันเดินขึ้นได้ เฮบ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  เฮบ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  ครับครับ โอ้เจี๊ยบไม่ขึ้นเลยว่ะ เอาแม่มันขึ้นได้ก่อนเนาะ ครับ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  แมบ ครับครับครับเฮบเฮบเฮบครับเฮ้ย มันต้องพดุงคนนี้ ขึ้นมา ฮึบขึ้นมา ไม่ขึ้นกูไปดันหน้าเอา โอเคเดี๋ยวดันหน้าเลย ไม่มีความสมจริงอะบอกไว้ก่อนนะผมนะ ดูมันทะลุ ทะลุเป็นบ้าเล่นเลยอะ เฮ้บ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  ครับครับ เอ้ มาดิ มาดิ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  มาดิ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  ดันขึ้นเลยเนี่ยมาดิมาดิมาดิ เออ เฮ้กันแล้วว้าว ครับครับครับ ครับครับครับโอ้โห โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ มาฮับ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  ฮับฮับฮับ มันเดินขึ้นอะไรวะเนี่ย ฮับฮับนี่มันต้องเพลงอย่างงี้มันถึงจะขึ้นง่ายใช่ไหม จึบจึบจึบ บนบน เกียร์ โอ้บุงกีไม่โคบุงกีไม่โค เดี๋ยวต่อพ่วงก่อนแล้วกันนะครับ มึงจะหันหนีไปไหนอ่ะเฮ้ย มึงจะหันเปล่า พ่วงมึงจะหันหนีไปไหนอ่ะเอา ไอ้เชี่ยได้กดตีน ฮับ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  ฮับฮับ ฮับฮับ ปึ๊บ พ่วงหันหนีเฉยอะไรครับเนี่ย โอเค กึ๊บโอเค ฮับฮับฮับ ฮับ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  โอเคครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครขยับออกนะครับเดี๋ยวลอง ทดลองเอา รถคันนี้เดินหน้าไปดูนะครับผม จะเดินหน้าไปได้หรือเปล่านะ โอเคได้ครับผมโอ้โห กว่าจะไปได้ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับแม่มันต้องแบบมีเพลงตื้นๆอะไรอย่างงี้เนาะโอ้โห โอ้โหต้องขอบคุณเจ้าโคมัสุ PC 200มากเลยแล้วกันนะครับผมที่มาช่วยในงานวันนี้นะครับผมนะโอ้โห9 นาทีเองเหรอวะเนี่ยทำไมมันเร็วจังวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวคลิปหน้านะผมนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบดูกันว่ารถมัน เละมีพังตรงไหนหรือเปล่านะไม่มีนะไม่มีนะไม่เคไม่มีก็แล้วไปนะผมนะ โอ้โหดูไฟเลี้ยวเปิดโอ้โหไฟเลี้ยวไฟถอยวะเนี่ย สว่างจ้าเลยโอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินแล้วไอ้เชี่ยที่มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ ไอ้นี่ขึ้นไม่ได้เลยครับทุกคนครับมันขึ้นไม่ได้เลยนะปล่อยให้มันเป็นประวัติศาสตร์อยู่นี่แหละ นะผมนะ โอเค เดี๋ยวก็จะย้ายโคมัสุกลับนะผมไปเดี๋ยวเราเดินกลับกันเลย ไปกันเลยโอ้โหสองคันเละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียวแล้วทุกคนนะ ปึ๊บเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ ละละเละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะใช่ปะ ไม่รู้อ่ะโหดูแท็กมันหมุนดิทุกคน แหมผมชอบมากเลย โรลเลอร์หมุนเนี่ยนะไอตัวเนี่ยนะโคตรแรงเลยนะตัวเฟืองเนี่ยมันสามารถแบบดึงแบบเอาโอ้โห มาทางไหนวะเนี่ย มันสามารถแบบดึงรถที่แบบหนักๆไปให้มันเคลื่อนที่ได้คือแบบ ความแรงนี่คือแบบมหาศาลเลยนะทุกคนนะ แรงมากเลยครับ ดูอะรถหนักๆสามารถทำให้เคลื่อนที่ได้แบบ สบายๆเลยอ่ะโอ้โห ดูฝุ่นดิ ฝุ่นตลบอบอวนกันเลยทีเดียวนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้คงปิดไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะ ย้ายกลับนะผมนะ เดี๋ยวขอไปรับตังค์ก่อนแล้วกันนะผมขอไปกึ๊บก่อนแล้วกันนะผมนะนี่ หลังจากที่เราช่วยเสร็จ ช่วยเสร็จ ช่วยเสร็จแล้วเราก็ไปทำการ ย้ายรถกลับนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกึ๊บ กับเจ้าภาพก่อนแล้วกันนะผมนะแล้วก็รับตังค์นะผมนะ <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะมีเพลงตืดๆก็มันไปนะครับผมแล้วก็ช่วยแบบมันๆนะครับผมนะเจอกันใหม่ครับ อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนมันหมดแล้วมันไม่มีอะไรทำแล้ว แบ่งเป็น part ๆไปครับสวัสดีครับ